อากาศหนาวนิดหน่อย ประมาณลบหนึ่งองศา ภาษาอังกฤษพูดว่า The weather a bit cold, about minus one degrees. วันนี้เราจะมาพูดถึงสภาพอากาศแล้วก็ศัพท์ต่างๆที่เราใช้กันนะคะ ที่ยุโรปเรานะองศาก็คือ degrees นะคะ องศาของยุโรปเราจะใช้เป็น Celsius เป็นตัว C แต่ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาจะใช้เป็น Fahrenheit นะคะ เป็นตัว F ฝั่ง Fahrenheit ก็คือในรูปภาพก็คือซ้ายมือจะเป็นตัวเลขที่สูงกว่า แต่ถ้าเป็นองศาเซลเซียสก็คือ สิบ องศา สิบห้า องศาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอ่อหรือว่าลบเราก็จะใช้เป็น minus นะคะ ลบ ยี่สิบ ก็ minus twenty แต่ถ้าบวก สิบ ก็คือ plus ten อย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยศัพท์นะคะ อย่างเช่นถ้าลบ สี่สิบ คือมันหนาวมากอะไรเงี้ย เราใช้คำว่า freezing แต่ถ้าหนาวประมาณลบ สิบห้า ลบ สิบ อะไรเงี้ยนะ ก็คือหนาวนะ ใช้คำว่า cold แต่ถ้าประมาณ ห้า องศา เจ็ด องศา สิบ องศาเงี้ย เย็นๆนะคะ สำหรับยุโรปสบายๆ ก็คือใช้คำว่า cool แต่ถ้าประมาณ ยี่สิบ องศา สิบแปด องศานี่ก็แบบประมาณอุ่นแล้วนะคะ ใช้คำว่า warm แต่ถ้าเกิน ยี่สิบห้า องศาขึ้นไปอะนะ ถ้าบ้านเราก็สบายๆ แต่ยุโรปนี่คือร้อนแล้วนะคะ ใช้คำว่า hot ร้อนใช้คำว่า hot ร้อนแฮง hot แดดกำลังดี sunny sunny มีแดดกำลังดี สบาย มีเมฆนะ มีเมฆ cloudy cloudy มีเมฆหลายจังซี้นะคะ ลมแฮง ลมแฮงแฮงสิ windy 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 ลมแรง ฝน rain rain ฝน ฝนตก ฝนกำลังตกเงี้ย ฝนตก raining raining ก็คือก็ rain นั่นแหละ แล้วก็ใส่ ing เข้าไปก็แปลว่ากำลังทำ ก็คือฝนกำลังตก มีพายุ stormy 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 มีหมอกอะ foggy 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 เป็นน้ำแข็ง มันสิมื่นจั่งซี้นะ ยามเราย่างก็ icy icy หนาวเราใช้ cold cold หนาว หิมะนะคะเนาะ ก็ใส่คำว่า snow snow แต่ถ้าหิมะตกกำลังตกเลยสวยๆอย่างนี้ snowing snowing อย่างเงี้ย เด็กๆก็จะตื่นเต้น เฒ่าๆจั่งข้อยก็ตื่นเต้นคือกันค่ะ ยามหิมะมา พายุหิมะนะคะ พายุหิมะเนาะ ตกแฮงเลยอะ snow storm ฟ้าฮ้องนะคะ thunder thunder ฟ้าผ่า lightning lightning ถ้าชื้น มีความชื้นจั่งซี้ หมอกๆจักหน่อยจั่งซี้ค่ะ ใช้คำว่า moist หรือจะใช้อีกคำก็คือ humid ก็ได้ค่ะ humid แปลว่าชื้น น้ำท่วมได้บัดนี้ ใช้คำว่า flood flood น้ำท่วมนะคะ ถ้าเปียก เปียกแฉะนะ ใช้คำว่า wet wet ถ้าแห้งเอิ้นว่า dry dry ถ้าเป็นรสชาติของหวานยามเรากินมันสิออกฝาดๆแห้งๆจักหน่อยก็คือใช้คำว่า dry เหมือนกันนะคะเนาะ สายรุ้งนะคะ สายรุ้งใช้คำว่า rainbow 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 นี่สมัยเด็กน้อยเราสิจำง่ายเนาะ คนไทยเราก็เอิ้น rainbow คือกัน มันม่วนแล้วมันก็สวยก็เลยจำได้ค่ะ rainbow หมอกนะคะ misty มีหมอกหลายหมอกลงเลยเช้านี่ This morning's very misty very mist จั่งซี้นะ แต่ว่ามันลงแล้วเนี่ยก็คือ misty ถ้าเป็นฤดูกาลนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสี autumn autumn ฤดูใบไม้ร่วงใช้คำว่า fall fall หน้าหนาวใช้ winter นะคะเนาะ winter winter ใบไม้ผลิเราใช้ spring spring หน้าร้อนนะคะ summer summer อ่าแล้วก็มีอีกคำหนึ่งพยากรณ์อากาศนะคะ เราใช้คำว่า forecast forecast หรือก็อีกคำหนึ่งก็คือเราใช้ว่า the weather report ก็ได้ the weather the weather หรือว่า the weather report report ก็แปลว่ารายงานนะคะ อืม ก็ใส่ได้สองคำ the weather หรือ forecast forecast สภาพอากาศ